จะพามาชมแหนแดงที่แน่นหนาพร้อมต่อการนำไปใช้งานหรือว่านำไปขยายพันธุ์นะคะ สังเกตว่าเขาจะแน่นเป็นแพแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็นำขึ้นมาใช้งานค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูรากด้านล่างของเขานะคะ นี่ค่ะ แหนแดงเจริญเติบโตเต็มที่ ดูรากเขายาวมากเลยค่ะ แน่น แน่นนะคะ แน่นมากเลย นะคะ แล้วก็นำขึ้นไปใช้งานได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เรานำขึ้นให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็เติมปุ๋ยเอาไว้ แล้วก็แบ่งเอาบางส่วนลงมา เพื่อขยายพันธุ์ต่อค่ะ รากยาวมากเลยค่ะ เป็นแพรแบบนี้เลยนะคะ นะคะ แหนแดงงามงามค่ะ นำขึ้นไปส่งทั่วประเทศได้เลยค่ะ ถ้าแบบนี้จะแข็งแรงนะคะ สามารถที่จะเดินทาง หนึ่งถึงสอง คืนได้แบบไม่มีปัญหาในการขนส่งนะคะ เพราะว่าแหนแดงอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเขาจะแข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวจะพาให้ดูรากของเขา เนี่ยค่ะ รากยาวงาม ถ้าตัวไหนที่มันไม่มีรากมันก็ไม่ตายนะคะ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ด้วยการแตกกิ่งก้านสาขาค่ะ แตกใบค่ะ รากนี่ก็คือบ่งบอกให้รู้ถึงความเจริญงอกงามของเขานะคะ ถ้าเรานำขึ้นแบบนี้หมดแล้ว ให้เราเติมปุ๋ยค่ะ เติมปุ๋ยเสร็จเราแบ่งแหนแดงบางส่วนลงมาขยายพันธุ์ต่อได้เลยค่ะ พาชมแหนแดงงามๆค่ะ